สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นเล่ม นี้นะคะ วันนี้จะมานำเสนอเล่มนี้ให้เด็กๆดูค่ะ เรามาดูกันดีกว่าได้อะไรมีอะไรบ้าง นี่เตียงนอน แปรงฟัน อาบน้ำ ลุกจากเตียง มีการไปโรงเรียน ก็กินอาหาร แต่งตัว อันนี้เรียนหนังสือ กินข้าว กลับบ้าน อันนี้ออกไปเตะบอล แล้วก็อาบน้ำ กินอาหาร นี่ตอบข้อนี้ การบ้าน ทำการบ้าน ดูการ์ตูน นอน เด็กๆมาช่วยงานพี่หมีในห้องครัวกันดีกว่า โดยจับคู่เครื่องมือที่มักใช้คู่กันหน่อยนะจ๊ะ อันนี้ช้อนต้องคู่กับส้อม นี่กระทะคู่กับตะหลิว แก้วที่รองแก้ว นี่มีดต้องคู่กับเขียง อันนี้ตัวอย่างสีเขียว ข้อแรกก็จะสีเขียว ข้อ2สีม่วง ข้อ3สีฟ้า ข้อ4สีเขียวอ่อน เด็กๆช่วยพี่หมีสังเกตซิว่าอะไรบ้างไม่ควรอยู่ในห้องครัว ก็น่าจะมีจักรยาน เตารีด แปรงสีฟันแล้วก็เย็นนี้พี่พอลล่าจะทำอาหารให้เราทานกันเด็กๆดูรายการสิ่งของที่จะซื้อ แล้วไปช่วยพี่พอลล่าจ่ายตลาดกันเถอะ แครอท แล้วก็อันนี้มะเขือเทศ นม เย่ อาหารเย็นเสร็จแล้ว เด็กๆช่วยพี่พอลล่าจัดโต๊ะอาหารหน่อยนะจ๊ะ แล้วสังเกตว่าบนโต๊ะยังขาดอะไรบ้าง อันนี้เป็นปลา อันนี้ปลาหมึก อันนี้ปลาดาว อุปกรณ์การเรียนของพี่พอลล่าวางกระจัดกระจายไปหมดเลย เด็กๆช่วยพี่พอลล่าจัดกระเป๋าหน่อยนะจ๊ะ โดยดูรายการจากทางด้านซ้ายมือ สมุด ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด หาเจอกันไหม วันแรกของการไปโรงเรียนมีเด็กนักเรียนขึ้นรถโรงเรียนผิดคัน เด็กๆรู้ไหมจ๊ะว่าเป็นใคร เด็กดีต้องตั้งใจเรียนหนังสือนะจ๊ะ ลองสังเกตซิ ใครบ้างที่แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมขณะที่คุณครูกำลังสอน กินขนมวิ่ง ในระหว่างต่อแถวซื้ออาหารกลางวัน มีเพื่อนคนหนึ่งกำลังแซงคิว ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเลย เด็กๆรู้ไหมจ๊ะว่าเขาคือใคร ที่สอง วันนี้คุณครูพานักเรียนไปทัศนศึกษา เด็กๆสังเกตซิว่าแมลงแต่ละชนิดมีจำนวนเท่าไหร่ นี่ผีเสื้อ ผีเสื้อมี1 2 3 4 5 6 7 6 1 2 8ตัว ข้อแรกตอบ8อันนี้แมลงปอ แล้วก็อีกตัวหนึ่งด้วง มี1 2ตอบ3 1 2 3นี้มี3โอลิเวียหลงทางในระหว่างที่กำลังเดินชมสัตว์ต่างๆ เด็กๆช่วยพาเธอไปหาครูหน่อยได้ไหมจ๊ะ มานี่ได้ แล้วก็ทางนี้ ส่วนทางนี้ก็ ได้ทางเดียวนะเงาปริศนาคืออะไรเอ่ย ข้อ1เครื่องบิน ข้อ2อวกาศ มีคนหัวหยอย คนใส่แว่น การเล่นกีฬาหรือการออกกำลังกายเป็นประจำทำให้ร่างกายแข็งแรง เด็กๆสังเกตซิว่านักกีฬาคนไหนขาดอุปกรณ์อะไร อันนี้ลูกบอล นี้ตีเทนนิส ไม้ตีกอล์ฟ เครื่องยกออกกำลังกาย มันก็เด็กๆบอกได้ไหมจ๊ะว่าสิ่งไหนที่ไม่เข้าพวกอันนี้ข้อแรกอันนี้ก็ไม่เข้าพวกอย่างนี้ วันนี้ที่โรงเรียนมีการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำ เด็กๆอย่าลืมไปเชียร์เพื่อนๆด้วยนะจ๊ะ นักกีฬาหมายเลขใด จะเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก หมายเลข2 นักกีฬาหมายเลขใดจะเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้าย หมายเลข4เด็กๆดูภาพเพื่อนๆที่กำลังเล่นกันในสนามเด็กเล่น และบอกได้ไหมว่าอะไรบ้างที่ไม่มีอยู่ในภาพ อันนี้สปริงโยก โตขึ้นเด็กๆอยากทำอาชีพอะไรจ๊ะ ลองดูอาชีพต่อไปนี้ว่าเกี่ยวข้องกับยานพาหนะไหนมากที่สุด ข้อ1 ตำรวจ ข้อ2 ทหาร ข้อ3 นักบิน ข้อ4 พยาบาล ก็จบแล้วค่ะ วันหลังเดี๋ยวจะมารีวิวให้อีกนะคะ ขอบคุณค่ะ